ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน ออกไปชั่วขณะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบออกกำลังกายด้วยการวิ่งเหยาะๆครับ แต่ว่าผมก็เคยตรวจร่างกายแล้วก็พบว่าตัวเองเป็นคนที่หัวใจเต้นผิดจังหวะ แต่มันก็ไม่ได้มีผลร้ายแรงอะไร หมอบอกว่าเหนื่อยก็ให้ผมหยุด วันหนึ่ง ในช่วงราวๆ5 โมงเย็น ผมก็เปลี่ยนเสื้อผ้าสวมรองเท้า แล้วก็ออกไปวิ่งรอบๆหมู่บ้านตามปกติ คือผมจะวิ่งที่ประมาณ 4-5 กิโลเมตรอยู่เสมอ แต่ในวันนั้นประมาณกิโลเมตรที่ 3 ได้ ผมเริ่มมีอาการเหนื่อย หัวใจของผมเต้นเร็วแบบรู้สึกได้ แต่ผมก็พยายามลดความเร็ว แล้ววิ่งต่อ ผมวิ่งไปเรื่อยๆ สักพักหนึ่งผมก็รู้สึกว่าผมหนาวขึ้นมาเฉยๆ มันหนาวแบบเย็นเยือก ทั้งๆที่ผมวิ่งออกกำลังกาย มันก็ควรจะต้องร้อนใช่ไหมครับ แต่นี่คือมันหนาวแบบผิดปกติ ผมเริ่มมองซ้ายมองขวา ก็รู้สึกว่าฟ้ามันดูมืด ทั้งๆที่เวลาตอนนั้นมันแค่6 โมงเย็นเท่านั้น และอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่ามันผิดปกติมากก็คือ ตอนนั้นบ้านทุกหลัง ทุกซอยในหมู่บ้านที่ผมวิ่งผ่าน ดูมันเงียบเชียบ ไม่มีคนเลย ทั้งในบ้านและก็นอกบ้าน ในตอนนั้น ผมยังคงรู้สึกหนาวจนตัวสั่น แต่ผมก็พยายามอดทน และยังคงวิ่งต่อไป จนผมวนกลับไปถึงที่ทางเก่าที่ผมเริ่มออกวิ่งในตอนแรก พอมาถึงตรงนี้ ผมกะว่าผมจะวิ่งไปทางด้านซ้ายดูบ้าง ซึ่งทางนี้ที่ผมยังไม่ได้ไป แต่พอผมจะก้าววิ่ง ผมก็ได้ยินเสียงคนแก่ๆเรียกชื่อผม เอก เอกเอ้ย เอก เอกเอ้ย ผมรีบหันกลับไปมองทันทีที่สิ้นเสียงเรียก แต่ผมก็ไม่เห็นใคร ผมเริ่มคิดแล้วว่า เมื่อกี้เนี่ย มีใครมาเรียกชื่อผม แล้วเสียงนั้น ผมก็รู้สึกว่ามันคุ้นๆเสียด้วย แต่ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นใคร ผมก็เลยตัดสินใจ ลองเดินผ่านหัวโค้งเข้าซอยทางขวาซึ่งเป็นทางที่ผมเริ่มออกวิ่ง เชื่อไหมครับว่า ภาพที่ผมเห็น มันทำเอาผมแทบช็อกอยู่ตรงนั้นเลยครับ คือ ผมเห็นร่างของตัวผมเอง นอนล้มพับอยู่กับที่ที่พื้นถนน น้ำลายฟูมปากเป็นฟองฟอด ตอนนั้น ที่ผมเห็นภาพของผมเอง ผมทำอะไรไม่ถูกเลย ในสมองของผมตอนนั้นมันสับสนไปหมด ผมงงเป็นไก่ตาแตกเลยว่า นี่ผมฝันไปหรือเปล่า ผมพยายามหยิกตัวเองเพื่อให้ได้สติ แล้วก็ถามตัวเองว่า มันเกิดอะไรขึ้น ในตอนที่ตัวผมที่ได้มองเห็นร่างตัวเองอยู่เนี่ย มันคืออะไร แล้วนี่ อย่างนั้นก็แสดงว่า ผมตายแล้วเหรอ ผมพยายามข่มใจตัวเอง แล้วรวบรวมสติ เพื่อเดินเข้าไปใกล้ๆกับร่างของตัวเอง แล้วผมก็ก้มลงไปมองใกล้ๆในระหว่างที่ผมก้มลงไปมอง จากนั้น มันก็เหมือนกับภาพถูกตัดไปเป็นภาพดำมืดเลยครับ มันเหมือนกับผมเป็นสุญญากาศ ล่องลอยวูบไปเลย แล้วผมก็มารู้สึกตัวอีกทีหนึ่ง ก็คือผมนอนอยู่ที่โรงพยาบาล รอบๆเตียงของผมมีพ่อแม่และพี่ชาย ที่ดูสีหน้าตกใจมากๆผมมารู้ภายหลังว่าที่ผมวิ่งออกกำลังในตอนเย็นนั้น ในระหว่างที่ผมวิ่งผมหมดสติ แล้วผมก็ล้มลง แล้วหัวผมไปฟาดพื้นในขณะที่ผมวิ่งออกกำลังกาย คุณหมอบอกว่า จากกราฟที่ดูเนี่ยหมอเห็นว่าคุณหยุดหายใจไปชั่วขณะหนึ่ง แต่หมอก็ได้ใช้เครื่องช่วยที่สามารถช่วยให้คุณกลับมาได้อีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าหากว่า รถฉุกเฉินนำตัวคุณมาถึงมือหมอช้ากว่านี้ คุณอาจจะไม่รอดแล้ว จากที่ผมได้ยินคุณหมอพูด ผมลำดับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่น มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนกับว่า ผมอยู่ในสภาพที่ตายไปแล้วชั่วคราว ก็แสดงว่าในช่วงนั้น ภาพตัดที่ดำมืดไปนั้น แสดงว่าวิญญาณของผม ได้หลุดออกไปจากร่าง แล้วกลับมาได้ยังไงอย่างนั้น แล้วอีกเรื่องหนึ่ง เรื่องเสียงของคนแก่ที่มาเรียกชื่อผม ผมก็ไม่รู้ว่า เขาต้องการที่จะช่วยให้ผม ได้ไปเจอร่างของตัวเองหรือเปล่า แล้วจากที่ผมคิดทบทวนกลับไปกลับมา ผมเริ่มมีความรู้สึกว่า เสียงชายแก่ที่เรียกชื่อผม เขาคนนั้น มันคลับคล้ายคลับคลาว่า จะเป็นใครไปไม่ได้ มันจะต้องเป็นเสียงของอากงของผมอย่างแน่นอน แล้วจุดประสงค์ที่อากงมาเรียกชื่อผมนั้น ผมคิดว่าอากงมาเรียก เพื่อให้ผมระวังตัว หรืออีกอย่างหนึ่ง อากง อาจจะมารับผมไปอยู่ด้วยก็เป็นได้ รออีกหน่อยนะอากง คงไม่นานหรอก ผมคงจะได้ไปอยู่กับอากงแน่ๆไม่นานเกินรอครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่า และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ